สวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาอัดวีโอใหม่ครับพอเราโหลดเราโหลดไม่ได้เราใช้เวลาเยอะครับ <laughs> เอาใหม่ครับวันนี้ก็มาลองดูครับ ไอ้อันนี้คือเม็ดกาแฟที่ตากแห้งมาแล้วสามวันครับเขาเรียกกะลาเนาะภาษา อาจารย์สอนว่ากะลาผมก็ไม่รู้จักหรอกเพิ่งรู้ว่าเป็น เมล็ดกะลาที่แห้งละสามวันแล้วครับคุณผู้ชม เราก็มา ลอง อัดเครื่องนี้ดูครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบ เนี่ยครับแบบ เราตกแต่งเอาครับท่านผู้ชม เราก็ซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ เจ้าตัวนี้มานะครับไอ้เจ้าที่เป็นบดมือนะครับ เราบดมือก็ได้นะคุณผู้ชม เราซื้อที่บดมือมาก็ได้นะ ถ้าเราขยันนะครับ แต่วันนี้วันนี้ผมก็จะใช้เป็นเพจมอเตอร์ มอเตอร์ของเอ่อ คือซักผ้านี่ครับ มอเตอร์คือซักผ้าก็ใช้ได้อยู่ครับในระดับหนึ่งนะครับ มอเตอร์ซักผ้านี่เขาทนนะครับคุณผู้ชมเขาทนมากครับ มอเตอร์ซักผ้าเนี่ยครับ ทนมาดูครับว่าผม ทำอย่างไรนะครับ นี่เราจะเอานี่ใส่เข้าไปนะครับคุณผู้ชม นี่ พอดีผมบดไปแล้วนะสักครู่นี่ครับเขาก็แตกไปประมาณสัก อ่ากะลาเขาออกไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับใส่เข้าไปใหม่ครับคุณผู้ชม เอาขาตั้งมาครับโอ้ย มาคนเดียวลำบากหน่อย <laughs> ไม่ใช่นะมันต้องใส่เยอะใส่น้อยๆครับคุณผู้ชม แล้วก็ปั่นเข้าไปเลยครับเดี๋ยวดูเขาออกนะครับคุณผู้ชม โอ้โห โยกหน่อย ใช้ได้ ก็ใช้ได้อยู่คุณผู้ชม ในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราก็นี่ครับ ถือว่าเขาแตกนะครับเมล็ดเขาสวยครับ แค่ดูแล้วแทบ แตกสักสองสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงแล้วครับผู้ชมเนี่ยครับที่เขาหักก็มีบ้างนะครับ ใส่เข้าไปน้อยๆครับแต่จะใส่เยอะครับ โอ้โห สำเร็จคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้ครับผ่านแล้วครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็คงจะ ล่ำลาไปก่อนครับท่านผู้ชมก็ไปลอง apply ดูครับว่า เครื่องแบบนี้ก็ปรับปรุงให้ดีครับผมผมกำลังปรับปรุงอยู่ครับถือว่าเขาปั่นได้ก็ถือโอเคแล้วครับผ่านแล้วครับดีกว่าเราไป ไปตำครกนะครับตำครกเนี่ย <laughs> ผมทำได้แต่ว่า เมล็ด เมล็ดข้างในมันจะหักหมดเลยนะครับเวลาใส่ครกนะครับจะหักหักเยอะแต่ทำแบบนี้เขาไม่หักนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เราซื้อมาแล้วเราก็แต่งแต่งเดยนิดหน่อยนะครับแต่งเดยให้เขาอย่าให้อย่าให้เขาเบียดเยอะครับ ใส่แต่งเดยเขาเรียกเอา ที่เจียน่ะที่เจียแบบนี้คุณผู้ชม นี่เจียออกเจียออกสัก ไม่ถึงเส้นนะครับ เจียแล้วก็ลองลองนะครับจะไปเจียเยอะนะครับเดี๋ยวมันหลวม <laughs> ครับลาไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ